อ่ะเฮ้ย เราได้เลขหนึ่งเนี่ยไม่โดนเราแชะแชะ เราจะโดนเขาผลักไม่ได้นะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม โรบอค กันเช่นเคยนะ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นแมปยิงตาบอดให้ทุกคนดูกัน คือมันจะเป็นแมปที่กำลังมาแรงอยู่ช่วงหนึ่งในตอนนี้นี่แหละก็คือจะเป็นการล่องหนให้เราสุ่มยิงว่าจะยิงโดนใคร งั้นเราไปดูตัวอย่างผู้เล่นที่ยังเล่นอยู่เลยยังสามคนนะ นี่เลย ก็คือเขาจะมองไม่เห็นกัน คือมันจะเผยให้เห็นในภายหลังอีกทีนึง ก็คือตามนี้เลยยิงสุ่มโดนใครก็คือคนนั้นตุยในทันที ยิงกันแล้วก็เริ่มปุ๊บปุ๊บแชะเฮ้ย ผู้ชนะผู้ชนะจะมาถึงแล้ว เฮ้ย อันนี้ก็คือด่านสุดท้ายนะทุกคน คือเขาจะต้องต่อยกัน ดูดิ ดูดิ อู้ ต่อยดุเดือด อุ้ย แมวขาวกับตัวอะไรไม่รู้นั่นน่ะ เสื้อขาวอะ เสื้อเสื้อขาวกางเกงยีน เฮ้ยเฮ้ย สู้ๆ พี่แมวเป้า พี่แมวเป้าตัวดำๆ เฮ้ยเฮ้ย เบคอน เชียร์ด้วยกัน เบคอน เราเป็นเบคอนไง นี่ เฮ้ย นี่คือผู้ชนะ เอ้า แมวเป้าไม่ชนะ ไหนแมวเป้าเนี่ย เฮ้ย ทำไมนะไม่ไม่ชนะ อุตส่าห์เชียร์นายแล้วเนี่ย อ่า ยินดีด้วยนายชนะเกมนี้ มีการหัวเราะฮ่าฮ่าด้วย ก็เป็นอันนี้ลองดูแดงฟ้าก็คือมันจะเป็นโหมดแบบ เลือกทีมเอานะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคลาสสิกทำไมเขาเลือกแบบเสมอกันจังเลย เราได้เล่นโหมดอะไรไม่รู้นะ อืม เฮ้ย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  แล้วคือเขาห้ามพิมพ์นะทุกคนไม่อยากให้พิมพ์อ่ะในแบบเนี้ย คือตอนนี้คือเราถือปืนอะไรนะที่เขาเรียก จี วี อี จี วี อาร์ อะไรไม่รู้ เฮ้ย ตอนนี้คือยิงไปก่อน ชึบ สุ่มดิ สุ่มดิ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เล็งโดนด้วยทีนี้ แต่เราได้เป็นคนสุดท้ายอะดิโห ยืนข้างใครไม่รู้ ดูปืนเราดิ แจ๊ะ แจ๊ะ เอ้ย รอดเว้ย เรารอดอะทุกคน ยิงโดนก็คือเราจะไม่ตุย โอ้โห แล้วพิมพ์ทำไมอะพี่ เขาพิมพ์มันก็แบบเห็นดิ มันเห็นแล้วมันก็จะกลายเป็นว่า แบบเขารู้ไงว่าจุดที่ยืนของเราคือตรงไหน แชะเฮ้ย เฮ้ย เล็งโดนซะด้วย อีกแล้ว อ่ะเฮ้ย เราได้เลขหนึ่ง แชะ เห็นไหม เห็นไหม คนตึงอ่ะ คนตึงใน Free Fire อ่ะ เฮ้ย เราทำไงอ่ะทีนี้ จะรอดหรือจะร่วงเนี่ย เออ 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 ยิงตรงไหน ยิงตรงไหน น่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่า นี่เล็งตรงนี้ ไหนดูซิเราจะยิงโดนใครเนาะหรือว่าไม่โดนใคร เอ๊ะเอ๊ะเกือบไปแล้วเฮ้ย ดีนะเนี่ยไม่โดนเราแชะแชะเฮ้ย แน่เหลือสองคน ตอนนี้ก็คือต่อยหมัดด่านสุดท้ายฮะ อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอื้อ เอื้อ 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 ไปดิเขาจะผลักเราลงอ่ะ เราต้องสู้ สู้ตายเว้ย เอื้อ อือ เฮ้ย ไม่โดนเลยอ่ะ อึ๊บ เฮ้ย อุ้ย เราจะโดนเขาผลักไม่ได้นะอ้า โอ้ยเราแพ้อะดูดิ โอ้แพ้ได้ไงอะอุตส่าห์ถึงด่านสุดท้ายแล้วนะเนี่ย เฮ้ย เราแพ้เจ้าแมวน้ำนี่ได้ไงอะเนี่ยเนี่ย คนใส่เสื้อสีฟ้า ตุ๊กแกมันขี้ไก่ไง เฮ้ย อย่าด่าฉันแบบนั้นสิ แอบพูดพร่ำทำเพลงไปเองแหละเราอะ และต่อไปก็คือ เราก็จะมาเล่นต่อ อุ้ยโหมดฝันร้ายแดงอะไรไม่รู้ ก็คือเราจะได้เล่นเป็นทีมนะทุกคนนี่อันนี้เลยเราอยู่ทีมสีฟ้าแล้วดูดิ ปืนเราอะปืน อาร์ พี จี ต่างเพื่อนเลย <laughs> เป็นแบบ skin item ที่แบบ ค่อนข้างที่จะดูดีเลยอุ้ยเล็งไปตรงนี้ดีกว่า เผื่อมันอาจจะมีนะคนอยู่ตรงนี้อะเฮ้ยไม่มีอะไม่มีใครเลย เฮ้ยเฮ้ยแล้วเพื่อนเราจะตุยกันหมดไหมนะ โอ้ยไม่มีใครตุยเฮ้ยตุยไปแล้วคนหนึ่งเฮ้ย อ่า ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยเพื่อนเพื่อนของเรายังอยู่กันครบใช่ไหมหายไปคนเดียว นี่เราก็เลงดีกว่า สุ่มสุ่ม ก่อนหน้านี้เฮ้ยก่อนหน้านี้เราเห็นเบคอนอยู่ตรงนี้ลองเล็งดูโอ้ยเบคอนมันย้ายไปอยู่ตรงนู้นอะ แล้วก็เบคอนเหมือนกันนั่นแหละ น่ะข้างหลังเราก็มีตัวด้วยเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเราตรงนู้น เฮ้ยไม่ตุย โอ้ เหมือนจะรอดอะแต่ฝั่งเขาคนเยอะกว่าเราฝั่งเราอะทุกคน ตายแล้วทีนี้ อุ้ยเอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะอุ้ยเราจะไม่โดนยิงใช่ไหมอืม นี่ก่อนหน้านี้พวกมันอยู่ตรงนี้เราจะต้องเล็งไปที่พวกมัน ชึบเอ้ยเอา เล็งโดนปะโดนโดนทุกคน เราเล็งโดนแล้วมันมีสองตัวรวมร่างอยู่กับเราเนี่ย <laughs> ดูดิ เอ้ยน่าจะเป็นในเบคอนนั้นหรือเปล่าเนี่ยมันมีมืองอกออกมาเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ย ตานี้ตานี้เราอยู่ตรงไหนเนาะ แล้วทีนี้คือทีมฝั่งเขาเยอะกว่าเราอะทุกคนดูดิ คือเรายังเหลือแค่สองคนเนี่ย ถ้าเกิดเราตุยเนี่ยคืออุ้ย อุ้ย เกือบไปแล้วอะ เขาไม่ได้เล็งมาที่เราหรอกแต่เราเล็งเขาไม่โดนด้วยสิ คือมันจะ ไม่เอ่อมันจะไม่จำกัดนะทุกคนเวลาในแบบนี้เนี่ย ไม่ใช่อะไรแบบนั้นนะคือ เราต้องยิงจนกว่าจะโดนเขาอ่ะ อืม เล็งไว้ตรงนี้นี่แหละ เราเห็นคนหนึ่งที่มันชอบอยู่ตรงมุมอ่ะ มันเป็น introvert เฮ้ย เอื้อ เอื้อ เฮ้ย แน่นอนเราชนะ เรายิงก่อน แชะ แชะ เอื้อ เห็นไหม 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 เฮ้ย โดนปืน อาร์ พี จี ยิงแล้วหัวแตกตุยเลย เฮ้ย ตานี้น่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่า อืม ให้ลองดูซิ อาจจะเป็นไปได้นะ อาจจะเป็นทฤษฎีที่น่าเกรงขาม เพราะว่าคนเราชอบอยู่ตรงมุม <gasps> เกือบโดนแต่ไม่โดนนะเนี่ย เฉียดฉิวไปนิดเดียวอ่ะ สอง เฮ้ย ไม่โดนใครเลยอ่ะ อุ้ย น่าจะโดนแล้วนะ แต่มันไม่โดน อืม เดี๋ยวเรามายืนตรงนี้ดู เล็ง เล็งมาตรงนี้ อุ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค น่าจะได้แล้ว อยู่นิ่งๆนะเพื่อน เหลือแค่เราสองคนเนี่ย ชึบ แชะ เฮ้ย ไม่โดนอีกแล้วอ่ะ เพื่อนเราก็เล็งไม่โดนด้วยเช่นกัน แต่ว่ามีคนเล็งโดนเพื่อนเรา เพราะเขาไม่ตุยอ่ะ เฮ้ย อลังการมากเลย เป็นเกมเรานี่บั๊กไปแล้วนะ จึ๊บ จึ๊บ นี่ ฝั่งนี้ นี่แอบสยดสยองนะเนี่ย ถ้าเกิดเราตุยเนี่ย ออกเกมเลยนะ ไม่ไหว สาม สอง หนึ่ง ไป เชดโย ตอนนี้เราเล็งโดนแล้ว แล้วเพื่อนเราก็โดนเล็งด้วย เพื่อนเราตุย โอ้โห เพื่อนเราตุยซะแล้วอ่ะ แล้วคือเหลือเราคนเดียวในทีม โอ้ย เวรกรรม เฮ้ย เฮ้ย จึ๊บ มายืนตรงมุมนี้ดีกว่า เฮ้ย แชะ เฮือ เฮือ เอ้ย เล็งโดนซะด้วยสิ โดนปืน อาร์ พี จี ยิงแล้วทีนี้ แชะ เอา นึกว่าจะโดนฝั่งผู้หญิงนะ แต่ว่า มาอีกแล้วฮะ มาอีกแล้วคนสวย มาดิ เอื้อ เอื้อ ผลักเขาลง ไม่อยากแพ้แล้วนะ เออ เออ อุ้ย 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 เอื้อ อุ้ย อุ้ย เอ๊ะ เราชนะ ว้าว เราชนะให้เพื่อนแล้วเว้ย อุ้ย แล้วเราก็กลับมาที่ตรงนี้เหมือนเดิม โคตรหวานเจี๊ยบอ่ะ อุ้ย ชนะครั้งแรกนะเนี่ย นานๆทีชนะหนึ่งครั้งอ่ะ เอาเป็นว่าเราก็มารอเล่นเล่นด่านต่อไปกันเลย ก็คือคนเขาเริ่มจะชอบโหมดเดิมกันอีกแล้ว แดงฟ้าก็คือเล่นเป็นทีมอ่ะ ก็แบบ นี่มาดูกันตานี้ตาสุดท้ายแล้วที่เราจะเล่น ดูซิว่าเราจะเล่นได้ถึงไหน เพื่อนๆยิงกันให้โดนด้วยนะ เอาเยี่ยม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  เล็งให้แม่นๆด้วย คิดว่ามันแรงที่สุด เอ้ย อันนี้เบคอนก่อนนะนี่ปะ จำได้ปะทุกคน เราว่าน่าจะใช่แล้วแหละ ชื่อแชะ เออยืนข้างๆเราเลยเหรอ โอ้ย ถ้าเล็งไปทางนู้นนี่โดนแล้วนะ แชะ แชะ ไม่มีใครตุย เฮ้ย มี มี ทีมเราปะ เฮ้ย ทีมเราก็ล้มไปแล้วอ่ะ สองคนใช่ไหม โอ้ย ตอนนี้เหลือสี่คน ทุกคนสู้สู้ สู้สู้ๆ อย่าเล็งมาที่ฉันสิ ชื่อแล้วเราก็เล็งมาตรงนี้ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เราคิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบอยู่ตรงมุม จืบอะแฮม ไม่ตรงมุมก็เราโดน เราเล็งโดนแล้วไง เชื่อ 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 แชะ เห็นไหม เห็นไหม เฮ้ย เหมือนว่าดวงเราจะเริ่มดีขึ้นมานิดนึงแล้วนะเนี่ย แบบว่าไม่ตุยง่ายๆอ่ะ อืม ไหนดูซิเจ้าเบคอน เฮ้ย ไม่อยากอยู่ตรงมุมตรงนี้ว่ะ แอบกลัวเหมือนกัน ยืบเล็งไปตรงนู้นเหรอ เดี๋ยวเล็งมาตรงนี้เอง เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเราไม่เล็งไปตรงนั้นวะ แต่เพื่อนเราน่าจะได้ยิงแล้วล่ะ เฮ้ย จึ๊บ จึ๊บ แจ้ เห็นไหม เห็นไหม ทุกคนฝั่งเขาเหลือตัวเดียวอะ ฝั่งเขาเหลือตัวเดียว เราต้องเล็งให้ถูกนะเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเล็งมาตรงนี้เอง อึ๊บ เอ้ย ไม่รู้จะโดนไหมนะ เปิดเผย แชะ เอ้ย ยังไม่โดนแล้วมัน แล้วเพื่อนเราจะเล็งมาที่เราทำไมอะเบคอน แกคิดอะไรอยู่ แกอยากจะหักหลังฉันเหรอ อี เอาเป็นว่าไม่ต้องไปซีเรียสกับเขา เดี๋ยวเขาก็ขอโทษเราใช่ไหมเบคอน ใช่ใช่ขอโทษ ขอโทษครับ เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจที่จะเล็งคุณ ผมแค่ ผมแค่เผลอตัว แบะ เขาขอโทษแบบจริงใจนะ ไม่มีใครยิงโดนเลยอ่ะ เขาอยู่ตรงมุมนู้น อุ้ย เจ้าเบคอนทำไมไม่หันหลัง เออ แต่เพื่อนเราโดนลบล้างไปเองอ่ะ เอาแล้วสิ เอาแล้วสิ อืม อืม เออ เออ เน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 อุ้ย แล้วยืนข้างเบคอนอ่ะ เอาทำไงดีทีนี้ จึ๊บ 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 โอ้ ไม่มีใครยิงโดนใครเลย สู้ๆดีเบคอน แบบอะไรเรียกคาปูชิน่ะ เดี๋ยวเล็งมาทางนี้เอง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป ว้า What the fuck ทุกคน ไม่นะเพื่อน เอา <laughs> มันออก เข้าออกแล้วเบคอน ออกทำไมอ่ะ เอ้า ก็ฉันไม่อยากเล่นนี่ ฉันจะตายอยู่แล้ว เอื้อ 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 เฮ้ย เอื้อ โอ้เฮ้ย เกือบตกแล้ว อ้า อ้า อ้าเขาจะลากเราลงอ่ะเอ้ย เอื้อเฮ้ย เฮ้ย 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 อันนี้มืออาชีพไหมเฮ้ย เอื้อ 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 เฮ้ย เรา เราไม่ตายเออ อืม แพ้ซะงั้นเลย ดูนี่ โอ้ย อ้า ไม่น่าเราแพ้เขาได้ไงเนี่ย เฮ้ย อุตส่าห์ต่อยเก่งแล้วนั่นน่ะ โอเคก็ขอจบคลิปกันแค่นี้นะทุกคน ก็คือเราสามารถเล่นต่อได้ แต่ว่าพอกันแค่นี้ก่อนนะ หรือว่าถ้าคลิปมันสนุกหรือว่าอยากดูต่อเนี่ยก็สามารถกดติดตามแล้วก็กดไลค์คอมเมนต์คลิปนี้ด้วยนะว่าอยากดูต่อให้ทำต่อก็สามารถบอกได้ ตอนนี้ก็ขอจบกันแค่นี้แล้วนะ บ๊ายบาย